ปูกับงู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปูกับงูเป็นเพื่อนกันมานาน ปูมีนิสัยซื่อตรง ไม่เคยทรยศหักหลังใคร แต่งูกลับมีนิสัยคดโกงและคิดไม่ซื่อกับปู ทำให้ปูได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ แม้ปูจะพยายามตักเตือนอย่างไรก็ตาม แต่มันกลับไม่เคยฟังและไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเลย จนในที่สุด ปูหมดความอดทนที่จะปล่อยให้งูเอาเปรียบตนอีก มันจึงตัดสินใจใช้ก้ามอันใหญ่โตหนีบงูจนตาย ขณะที่งูกำลังจะสิ้นใจ ตัวของมันได้คลายออกมาเป็นเส้นตรง เจ้าปูจึงพูดขึ้นว่า
ถ้าเจ้ามีจิตใจที่ซื่อตรงเหมือนตัวที่นอนเหยียดยาวอยู่อย่างนี้ เจ้าก็คงไม่ต้องพบจุดจบเช่นนี้หรอก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้คดโกงย่อมไม่ตระหนักในความผิด แม้กำลังเผชิญหน้าอยู่กับความตายก็ตาม